สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube อยู่กับผมนะครับหนุ่มเอ็มเมืองโอ่ง วันนี้ผมพามาดู ต้นไม้แล้วกัน เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง จำพวกบอนกับกล้วย กล้วยอะไรนะพี่ พี่กล้วยอะไรนะ กล้วยด่างอ่า เนี่ย พี่สาวเขาเพาะปลูกไว้ เผื่อใครสนใจนะอืม มาเอาได้มาซื้อได้นี่กล้วยด่างใบมันด่างอย่างเงี้ยกล้วยด่าง นะ ใบมันจะออกด่างๆเนี่ยต้นเนี้ยสวย
นี่ ทับทิมสยาม
ทับทิมสยามเหรอนะเตี้ยลงหน่อย
อืม
นี่นี่นี่ทับทิมสยามสวยอะ
อืม
ใบมันสวยนะ ทับทิมสยามเหรอชื่อของเขาอืม
อืมทับทิมสยาม
นู่นเนี่ย มันก็ยังเพาะนู่นเนี่ย
อืม
เนี่ยวางนั่นแหละ
อืม นี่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  อะไรนะกวนอูกวนอู
นี่อะไรอะ กวนอูอ๋อ
นู่นตาน้อยปะแป้ง
นี่อะ เนี่ยสาวน้อยปะแป้ง เขามีชื่อของเขานะแต่ละพันแล้วนี่อะไรเนี่ยพี่นี่นี่
ต้นไหนไม่รู้จักชื่ออะ
ต้นอะไรไม่รู้อะใครรู้บ้างใบสวยนะ
เนื้อใบสวย
อันนี้กูนุ่นนุ่นกล้วยด่าง
อ่า นี่
นี่ก็กล้วยด่างนี่อะไรไกลไป
หกหลงหกหลง
อะไรนะ
หกหลง
ฮกหลง
อ่า นี่หกหลง
อืมนี่ฮกหลง
อืม
สารพัด
อืม นี่อีเหนา
นั่นแหละถือตรงไกลไป
อีเหนา อีเหนา
เออ โอ้นี่
นี่อีเหนา
ต้นอีเหนา
อ่า บอนกล้วยเหนา
บอนอีเหนา
อันนี้ไม้ป่าก้านดำ
อืมอะไรนะ
ไม้ป่าก้านดำนี่
ไหนนะน่าเหรอ
เออ
ไม้ป่าการดำนู่น
นี่ นี่ถุงเงินถุงทอง
นู่นถุงเงินถุงทองใบมันก็จะออกหงิกๆเห็นเห็นอยู่
เห็นไหม เป็นถุง เป็นถุง
เออ
เนี่ยนางเพาะไว้เต็มเลย
นี่อะไรเนี่ย อะไรแหลมๆนั่นนะ
ไหน
นั่นน่ะ
อะไรนะ งวงช้าง
น่ะ
งวงช้าง
อ๋ออันนี้งวงช้างเหรอ มันออกเป็นใบหรือมันจะเป็นยังไง
เป็นอย่างนี้เลยเป็นต้นอย่างนี้เลย
เหรอ แล้วมันมีดอกเหรอ
มีดอก เวลานั้นเดี๋ยวจะออกดอก
อ๋อ
นะ
สารพัดนะ พี่เล็กพอไว้ นั่นนู่นอีกเนี่ย
นี่มีอีกเนี่ย รวยไม่เลิกก็มีเนี่ย
รวยไม่เลิกด้วยมีรวยไม่เลิกด้วย
เนี่ย อะไรนะ อะไรนอกในอะไรนะเดี๋ยว
อืม
อะไร ต้นไม้น่ะ
อ๋ออันนั้นเหี่ยวเพิ่งปักใช่ไหม
ปัก
เพิ่งปักอันนั้นปักเพิ่งปักมัน
ปัก น้ำปัก
เริ่มจะเหี่ยวเหี่ยว
นี่แบ็ค แบ็ค แบ็คอะไรนะ แบ็คไรเจอร์อะไรนะ แบ็คเนี่ยแพง
เน็ต เน็ตว่าอะไร นี่นะ ใช่ เนี่ยก็จะประมาณนี้ มีหลายสายพันธุ์นะ เยอะต้นไม้เดี๋ยวนี้ตอนนี้กำลังดังเนี่ยพวกบอนพวกกล้วยด่างอ่ะ คนกำลังอันนี้นี่นี่ดอกผีเสื้อ มีดอกผีเสื้อด้วยเห็นเปล่า นะ ต้นผีเสื้อใบผีเสื้อล่ะเนี่ยใบมันเหมือนผีเสื้อ อันนี้อ่ะอันนี้ต้นอะไรเนี่ย แมวดำ เห็นนะ
ปูนใบเงินใบทองอะ
ตระกูลพวกเป็นตระกูลใบเงินใบทอง กล้วยในใบมันก็ด่างจริงนะ
นะ
กล้วยด่างใบมันก็ด่าง
เจ๊กซื้อมาส่งพวก
ใครสนใจก็ลองเอามาเลี้ยงเอามาเพาะดูนะปลูกดู อันนี้อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้นไม้นะอันนี้คุณแม่ นี่นะ เนี่ยเพาะไว้ดู นี่นี่มันต้นอะไรนะ เนี่ย
แม่รู้ไหมนะต้นอะไร
เนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเป็น
ต้นอะไร
พันธุ์ไอ้เนี่ย
ใบแต่ใบใบมันสวยนะ
พันธุ์ส้นนั่นแหละ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าพันธุ์เดียวกับไอ้นี่
เออ
พวกส้นน่ะ
พันธุ์เดียวกับพวกพวกใบเงินใบทองอะ
เหรอ
เออก็ใช่มั้ย
ใบมันสวยอะ
ใบเงินใบทองใบอะไร
อะไรโกศลน่ะ
ใครรู้ใครรู้ก็บอกผมคอมเมนต์ใต้คลิปนะว่าต้นนี้คือต้นอะไรชื่ออะไร
ไม่รู้อะ
นี่นี่
อืม
นี่สวยพันธุ์ใหม่
นี่นี่ทำไมเขาเป็น
นั่นอะไร
เลยเนี่ย
อย่างเงี้ย
นั่นพันอะไร
เงินไหล
เนี่ย
อันนี้แบ็คแบ็คเมเจอร์
นั่นใบเออ แบ็ค
เออ
อะไรนะ
ไม่เคยเห็นเลยพันธุ์เนี้ย
แบ็คเมเจอร์
แบ็คเมเจอร์ใบมันเหมือนใบ
ใบบอนต้นบอนแต่เป็นบอนดำเขาผส้มเนี่ย
โอ
ใบมัน
แพง
ใบมันเหมือนเหมือนจะขึ้นลาดู
อืม
เออออกใหม่แล้วนั่นไง
ดูใบ
นะ
เออ
ออกใหม่แล้วไงกำลังใจนี้ใบเก่ามันหักไปใบหนึ่ง
อยู่ข้างล่างอ่า แล้วแล้วไอใบนี่มันมาได้ไงเนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยมันมันเอาไปนะมันแคบมันลงไหม
ผีเสื้อ
เนี่ย
อืม
ขุดออก
มันแคบ
อืมเหนื่อยคิดออก
ขุดออกไหมเอาไปปลูก
อ๋อ
กระถางเยอะแยะไม่ใช่เหรอ
เศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนนอกนั่นน่ะใบเส้นๆนั่นน่ะ
ไหน เนี่ยอะไรเขียวๆเนี่ย
เนี่ยเศรษฐีเรือนนอก
อ่าอ่า เอาไปปลูกนะทุกคนจะได้เป็นเศรษฐี
มาเอาไปเลยเนี่ยมีเป็น
เศรษฐีทั้งในทั้งนอก
แยะ
กระถางเลย
เพราะเยอะแยะ
ดูไอ้เงินไหล
เนี่ยใบไอเนี้ยสวยเนี่ยเนี่ยพี่เนี่ย
แล้วแล้วเนี่ยตายตายยากนะ
ฮะเออ
เนี่ยสวยใบ
มันแห้ง
น่าซื้อมา
สวยปะ
มัน
ถูกใจ
อะไรนะ
แห้งไปจนหมดนะ
ทับทิมสยาม
ทับทิมสยามเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง
สวยอ่ะ
นี่นี่ทับทิมนี่บ้านบ้านเนี่ยของพื้น
แต่
นี่นี่ของคุณบ้านทับทิมเหมือนกันใช่ไหม
บ้านเนี่ยของบ้านบ้าน ทับทิมเม็ดเล็กของบ้านบ้านอันเนี้ย
เออ อันนี้ทับทิมสยาม
เฮ้ย
เออสวยวะ
สวยนี่ก็ชอบเหมือนกันทับทิมสยาม
อืมเนี่ยดูมันลายมันดิ
แน่สารพัดแป้ง
สาวน้อยปลาแป้งดูดิเออดูใบมันดิ
เนี่ยสาวน้อยมาแป้งดั้งเดิมเนี่ย
ดูใบมันลายดิ
ก่อนที่กูปลูกอ่ะ
นะ อ่ามัน
ปลูกไปเยอะแยะ
เนี่ยนะเขาว่าอ่าธรรมชาติ
พักที่เขาเล่นเล่นกันอ่ะ บ้าอยู่พัก
ธรรมชาติสร้างมา
พักพักนี้อีกเล็กเขาบ้า
<laughs>
กูไม่บ้าเลยขี้เกียจบ้า
นี่ กล้วย อันนี้กล้วยด่าง ใช่ไหมใบมันจะด่าง
สวย
กล้วยด่างกำลังงามเลยกล้วยด่าง
ๆเออ
อืม ใบนี้จะหักเนี่ย
เออมัน มันก็ช่าง
ไม่หักหรอกอะไร
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็เช่าเหมือนกล้วยอ่ะแล้วพวกนี้มันมันมันจะมีเครือไหม
แอน
กล้วยพวกเนี้ย
มี
มี
มีเหรอ
มีกล้วยป่าเขาว่ากล้วยป่า
เหรอ เออ
เนี่ยแต่อันเนี้ยเล็บมือนางเอ็มเขาให้มาเนี่ยอันเนี้ยมีลูกแน่
ใบมันด่าง นู่นน่ะเหรอกล้วยเล็บมือนาง
เนี่ยเดี๋ยวจะแยก
เนี่ย
อืม
เล็บมือนาง
กล้วยเล็บมือนางเหรอ
กล้วยเล็บมือนาง โอ้นี่ก็เพาะไว้หลายหลายพันเหมือนกันนะเนี่ย
ใครให้มา
คนที่สี่เมืองเขาให้มาให้ตะ
โอ้
แล้วนี่อ่ะ
มอมมา
ใบมันเล็กดีเว้ยโอ้
นี่อะไรพี่
น้าสาวน้อยปลาแป้งเหมือนกันแต่มันมันคนละแบบกันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เหรออ๋อสาวน้อยปลาแป้ง ใบมันคนละแบบกันเลยอะ
อันนี้มันมันเหมือนกับด่างๆเหมือนกันวะเนี่ย
เออ อันนั้นด่าง
นะ
อันนั้นกล้วยด่างไงนี่
สาวน้อยปลาแป้งนะ
นี่ค่ะต้นนี้
อันนี้ก็มีด่าง
อ่ะทุกคนไม่มีอะไรมาก
นั่น ต้นในนี่แหละ
ก็
ต้นนี้นี่
ผมมารีวิวให้ดูแค่นี้แล้วกัน
แม่ แม่ดูนางกวักหนูดิ
ต้นนี้สวย
อ่าความรู้เล็กๆน้อยๆไหนนางควัก
อืม นี่
เนาะเนี่ยเหรอ
งามมากเลย
นี่นางฝากกู
นางควัก
นางกวักงามมากเลย
ใช่ป่ะ
นี่เอามาจากยีเลิน
นางควักมหาเสน่ห์เปล่า
เอามาจากยีเลินแม่
อ๋อ
อ่ะ
นู่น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 นางคุ้ม
นี่นางคุ้ม ของกูนางคุ้ม
โอ้มีนางคุ้มด้วยนางควักด้วย
อืมนางคุ้มใบกับ
นู่นนางคุ้ม
นางคุ้มตั้งเดิมมันมีหัวอย่างเงี้ย
จังลุ้ม นำเอาใบใหม่แล้วนางคุ้มอ่ะ
อืม อ่ะก็ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกัน
มีหัว เหมือนไอ้ต้นสี่ฟิตเนี่ย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
กวักเยอะนี่ก็กวักใบโพ
บ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิป
กวักใบโพเนี่ย
อืม
สวัสดีครับ
นะ